โบยพี่น้องตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งขนมเส้น ปลาเผา ปลานิ่นเผาพี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่ตัวบักเอฟเบิงเบิงเบิงตอนแรกสิกินเมี่ยงปลานิ่นแล้วบัดนี้โอ้กินข้าวเหนียวดีกว่ามันเลิศสมันแตนมาทีนี้กินกับข้าวเหนียวมันเลิศกับส้มตำกับขนมเส้นพี่น้องเอ้ยนมคือเก่าบ่ นมกับกองข้าวหยักกองข้าวหยักกองข้าวใหญ่แล้วก็นมแก้วใหญ่แก้วหลวงบ่โอ้ยหิมาบาดทีนี้พี่น้องพี่น้องยักเสร็จใหม่ใหม่พี่น้อง เจ๊พี่น้องโอ้ย เลิศสมัยจันเลย ปูนี่ปีปีอีปีอีปีสับลายปูนี่ปีปีอีปีอีปีสับลายก่อนโอ้ยเลิศสมัยจันพี่น้อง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 สุขุสูคนหิมาหิมาหิมามา สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสูคนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่โอ้ยเบิ่งเอาพุ่น พุ่นปลาเผา ปลาเผาเกลือตำบักหุ่งขนมเส้นผักข้าวเหนียว มันน่ะเลิศสมัยจันหิมะอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยอยู่ไสก็ลืมบ่ได้ดอกอาหารอีสานบ้านเฮาผมราคาการันตีเลยบ่มันน่ะเลิศสมัยจันเชียบโชคดีจ้ะพี่น้องสุขุสู่คน เลิศ ลุยจะบัดนี้ ลองนำทำเพลงลุยเลยโอ้ยพุ่นน่ะเข่าอ่ะสิให้เบิ่ง เข่ากับพ่อเข่าเด้หนึ่งซูไม่ฮ้อนๆนี่เลิศสมัยจัน มาได้ผู้ใดผู้ใดซื้อลอตเตอรี่อ่ะ มาซื้อลอตเตอรี่มาจับจองลอตเตอรี่เด้อ เลขสิออกเลยได้สิบอกให้ บ่ นั่นเลิศสมันแต่งมาให้มาพี่น้องซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่จ้ะลอตเตอรี่เนาะ นี่ โอ้ ไอ้คือนวลนี่บ่ สิเบิ่ง ไอ้คือนวลพี่น้องเอ้ย คนเดียวสันปะตองพี่น้องคนเดียวสันปะตอง โฆษณาคนเดียวสันปะตองอีกแล้วมันก็มันแซ่บเนาะ อันใดแซ่บก็บอกอันใดบ่แซ่บก็บอก บ่มันละเรื่องสมันแตนมันคุยตำหุ่งได้มาที่นี่ อ๋อเป่าให้อย่างตำหุ่ง ว่าเป่าเข่ามาเป่าตำหุ่งเลยไม่หิวเข่าพี่น้องเอ้ยหลงหลงลืมลืมหิวเข่าหิวเข่า เฝ้ากินเฝ้าขายเลขพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะตำหุ่งน่ะโอ้ ให้มันคักซะ คือแก้นี่เห็นมั้ง เอาแกะมันบอกว่ามันตกแตก เห็นไหม แฟนคลับว่ายายทำไมยายทำแบบนี้เป็นเกลือหนูทำไม่เห็นเป็นเกลือแผ่นเลยสันยายทำยังไงสัน ก็แบบว่าปลานิ่นเขาล้างปลานิ่นมันเปียกน้ำบ่ปลานิ่นมันเปียกน้ำเปียกๆนะเขาก็เทเกลือซะเลยปุ่นนะ เป็นกาบเป็นเขาเทเกลือซะเลย บ่ต้องไปใส่แป้งบ่ต้องไปใส่แป้งบ่ต้องไปใส่ไข่ แบบว่าปลานิ่นเขาล้างปลานิ่นมันเปียกน้ำอยู่แล้วไงเทเกลือใส่ ปุ่นนะ เกลือได้ดิ เทเกลือใส่พี่น้องเอ้ยจบ มันละเลิศสมันเจนเอาย่างเลยปัดที่นี่ปุ่นนะ สิเอาแบบเกลือหลายปานไหนก็แล้วแต่เธอเทเกลือใส่ มันจึงเป็นก้อนเกลือ พี่น้องเอ้ย ขู่สุคนปุ่นนะ นี่เอาออกหนังมันบอก หนังติดเกลือนี่แซ่บนะโอ้พี่น้องเอ้ย เนื้อมันนะ สีเบิ่งเนื้อมันขาวจูนพูนเลยโอ้ ไอ้คือหุ่นเนี่ยขาวจูนพูนพี่น้องเอ้ยปุ่นนะ โอ้พี่น้องเอ้ย เลือดสมันแจนปุ่นนะเบิ่งเอาเบิ่ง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 มันห่อนกินมาทันได้มันห่อนมันห่อน มันเลิศสมันแตน พี่น้องเอ้ย คุยเลยไปที่นี่ ปุ่นนะ โอ้ยมือสั่นบันขี้เราหิวข้าว ฮู้ฮ่าฮู้ฮ่า ฮู้ เกลือติดมันน่ะแสบออกเค็มๆ เลือดมันแตน แฟนคำถามว่าทำไมไม่ใส่ทองวันนี้ไม่เป็นตู้ทองเคลื่อนที่ ที่ไปเมืองไทยถอดออกหมดใส่ตู้เซฟไว้ ไปเมืองไทยใส่ทองมาได้ อยู่ต่างประเทศใส่ได้ อยู่เมืองไทยสลึงเดียวก็ใส่ไม่ได้อันตราย อยู่ต่างประเทศจะใส่แบบ ตู้ทองเคลื่อนที่ยังได้ก็ได้สบายมาก เค็ม อมล้ำแซ่บผัก กินตับ เป็นไง รส แซ่บ ถอดออกแค่ตู้เซฟ ล็อกไว้ปิดไว้ดีๆ ตู้เซฟอยู่ห้องใต้ดินคุณ ล็อกอย่างดีเลย กุญแจแบบแน่นหนา เลยจะไม่แต่ง ตู้เซฟแบบต่างประเทศนี่นะ เอาติดเลยเด้ เฮ็ดติดกำแพงเลย เฮ็ดติดกำแพงอัน กำแพงนั่นไหมแบบอิฐไหม คนต่างประเทศมันสิสร้างบ้านอิฐเนาะ บ่เป็นปูนเด้บ่เป็นปูน เป็นอิฐ เป็นอิฐ ตีใส่ ล็อก อันเขาเอิ้นหยังก็น็อตไหม ขัน ติดอันไหม ติดอัน อิฐเลยนะ อิฐกำแพงเมืองจีนนั่นพูด นั่นพูดห้องใต้ดินพูด ปิดล็อกไว้อย่างดีเลย ลอตเตอรี่เดี๋ยวก่อน กินข้าวสู้ก่อน เค็มอำลำเนาะ เนาะ อ่ะ เลิศ อ่างมันนะ อ่ะ คำอื่น สองคำอื่น นี่คนที่สั่งยายชมพู่เขียนข้อความมาด่า มึงอวดรถฟังนะเดี๋ยวผัวมึงตายมึงจะมึงมึงอยู่หั่นว่าอีกละ เอามึงหูได้ไงว่าผัวกูตายกูสิบ่มีมึงอยู่ ผัวกูเฮ็ดพินัยกรรมไปหมดแล้ว ฝรั่งนี่เขาฉลาด เขาเฮ็ดพินัยกรรม หมดแล้ว บอกให้ เขารอบคอบไหม บอกคือบ้านเขาเนี่ย บ้านเขาส่วนมากนี่บ่เฮ็ดพินัยกรรมกัน ตายไปญาติสมบัติกัน บัดนี้ต่างประเทศเขาเฮ็ดพินัยกรรม เฮ็ดพินัยกรรมไว้ ตายไปญาติบ่ได้เด้ บอกให้ มันไปขึ้นศาลกับบ่ชนะเพราะเขาเฮ็ดพินัยกรรมไว้นะ แบบ ผัวยายชมพู่นี่นะบ่ให้ลูกให้แม่อดตายดอกบอกให้ เฮ็ดพินัยกรรม ส่วนไปส่วนมัน ส่วนนี้ของลูกส่วนนี้ของเมีย บอกให้ บ่ต้องมาเป็นห่วงยายชมพู่หรอกเป็นห่วงเจ้าของน่ะ เจ้าของมีอยู่ไม่กินอยู่ดีกินแซ่บบ่นั่น เห็นบ่ อยู่ต่างประเทศเนาะผู้ใดสิแต่งงานกับผัวหรือบ่แต่งงานกับผัวน่ะ ให้มันเฮ็ดพินัยกรรมไว้ บอกให้ ถ้าบ่ได้แต่งงานกับผัวคันผัวเฮ็ดพินัยกรรมไว้ก็ได้คือเก่า คันแต่งงานกับผัวแล้วสมบัติที่ ผัวมีที่เฮาบ่ได้สร้างกับมันน่ะ คันบ่ได้แต่งงานกับมันนะคันบ่ได้หากับมันนะ เป็นของลูกหรือเป็นของเมียเก่าหมด เจ้าของบ่ได้ บาทนี้คันอยากได้ ให้ผัวเฮ็ดพินัยกรรมให้ ถ้ามันฮักเฮามันเฮ็ดให้เฮาหมดอ่ะ ผัวบ่ว่ายาก นอกจากมันบ่ฮักเฮามันสิมีข้ออ้าง สิมีหลายข้ออ้างโพดคันบ่ฮักเฮา มันก็สิข้ออ้างว่า มึงมาอยู่นำกูมึงยันบ่ได้สมบัติมึงอยู่นำกูเพื่อเงินจังซั่นจังซี่มันก็ว่าไปแล้วบัดนี้ คันมันบ่ฮักเฮา ผู้ลางคนบอกว่า ฉันได้ผัวแก่ ฉันจดทะเบียนสมรสกับผัวนะ ผัวฉันตายฉันต้องได้สมบัติมันแน่เลย เออ อย่าไปคิดเด้อ บอกให้ บ่ได้เด้อ คันบ่เฮ็ดสมบัติ คันมันบ่เฮ็ดพินัยกรรมไว้ให้ ตกเป็นของญาติพี่น้องมันหมดเด้ เพราะว่าเฮาบ่ได้สร้างร่วมเขามา สมมุติเขาเป็นหนุ่มเป็นสาว เขาแต่งงานกัน เขาสร้างนำกัน เฮาบ่จำเป็นต้องเฮ็ดพินัยกรรม เฮาแต่งงานกันเนาะ พอเขาสร้างร่วมกันมาไง มันมีหลักฐานไง แต่ว่า อย่างคิดที่เขาได้ผัวเฒ่า ที่เขาอยู่เมืองไทย สิผัวไปเที่ยวสิ แต่ผัวเอาเขามาอยู่นำมันจ้ะ อันมาแต่งงานกันน่ะ อยู่กันหลายๆ ปีเนาะ ผัวเฒ่า ย้านผัวตายก่อน แต่บ่มีหม่องอยู่ บอกให้ผัวเลยเฮ็ดพินัยกรรมให้ ถ้ามันฮักเฮามันเฮ็ด แต่ยังพ่อใหญ่นี่บ่ต้องบอกยาก เฮ็ด บ่ต้องบอกแล้วยากแล้วเฮ็ดหมด เราคิดไว้นะ รอบคอบนะ จ้ะ คิดรอบคอบ คิดจั่งใดลูกกับเมียที่บ่ได้แย่งสมบัติ เวลาตายไปแล้ว เฮ็ดพินัยกรรม มา สบาย นอนตายตาหลับ ผัวยังผู้ว่า ผัวยังบางกัน เฮ็ดพินัยกรรมไว้ นอนตายตาหลับ บ่ต้องห่วงลูกห่วงเมียว่ามันสิมาแย่งสมบัติกัน แล้วอีกอย่างพ่อใหญ่มีลูกแค่คนเดียว สบายมาก เมียเราก็ตายไปแล้ว มีลูกแค่คนเดียว สบาย ไปหน่อย แต่ว่าเรื่องตายเขาก็บ่อยากให้ผัวเขาตายหรอก วะ อธิบายให้ฟัง บ่มีไผหรอกอยากให้ผัวเจ้าของตายเนาะ เป็นบ้า เฮ็ดพินัยกรรมอยู่ พ่อใหญ่มาเปิดให้เบิ่งเนี่ย เนื้อเฒ่า พินัยกรรม ส่วนนี้เป็นของเจ้าเลย ส่วนนี้เป็นของลูก เงินนี่เป็นที่ธนาคาร เงินแชร์ เงินหุ้น รถอีหยังก็ว่ากันไป เปิดให้เมียเบิ่งหมด อธิบายให้เมียฟัง อยู่ในนี่เด้อ คันข่อยเป็นหยังไป เจ้ากับน้องจันไทยกับลูกชายข่อย เอาไปยื่น เอาไปยื่นกับอัน ยังว่าเพิ่นเอิ้นอันทนาย ไปยื่นกับทนาย ทนายคนที่เฮ็ดพินัยกรรมน่ะ แล้วเขาก็สิจัดการให้ แต่ว่าเป็นห่วงข่อยหรอก เป็นห่วงโตเจ้าเด้อ แซ่บ ท้องรับไส้ ใบมะกรูด จำไว้ผู้ใดต่างประเทศ มีผัวผัวเฒ่าผัวหนุ่มเหมือนกัน คันสมบัติเขาบ่ได้เฮ็ดกับมันน่ะคันมันเคยมีเมียมาก่อนมีเมียมีลูกน่ะ เขาแต่งงานกับมันหรือเขาบ่แต่งงานกับมันน่ะ คันมันเฮ็ดพินัยกรรมไว้เด้อ เฮ็ดพินัยกรรมแล้วเขาฟ้องร้องบ่ได้หรอก เพราะหลักฐานอย่างมันอยู่ในพินัยกรรมหมดแล้ว ขึ้นโรงขึ้นศาลก็ฟ้องบ่ชนะ เพราะว่าพินัยกรรมเฮ็ดพินัยกรรม ต่างประเทศเป็นซั่น แซ่บแฮง แซ่บดีร้อน แซ่บกระดอเดียว นี่สิไปนิ่งนอนใจว่าจดทะเบียนมาแล้ว ไม่สนใจหรอกฉันจึงได้พินัยกรรมของเขาฉันจึงได้สมบัติของเขา บ่แม่นเด้เข้าใจผิด สมบัติที่เขาสิได้กับผัวเขาคือ สมบัติที่เขาสร้างมากับเขา บ่ต้องเฮ็ดพินัยกรรมได้แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสมบัติ ยังบ้านยังที่ เขามีอยู่แล้วก่อนที่เขาสิมาอยู่ เขาบ่เฮ็ดพินัยกรรมให้เฮาตกเป็นญาติพี่น้องเขาหมด ถึงเขาว่ามีลูกตกไปสิพี่สาวพี่ชายพุ่นตกไปพ่อแม่เขาพุ่น เป็นซั่น เขามาญาติเอาหมด บอกให้ ไม่เห็นเตียน เมียฝรั่งอยู่เมืองไทย หลายคนพด อยู่เมืองไทย ผัวเปิดร้านนวดให้ ผัวเปิดร้านบาร์ให้ ผัวเปิดร้านอาหารให้ เวลาผัวตายญาติพี่น้องเขากลับมาจากต่างประเทศมาเมืองไทยมาเอาของกันอยู่เมืองไทยที่เป็นร้านเป็นหยังมาเอาไปมืดเจ้าของบ่ได้จากแนวเพราะบ่ได้จดทะเบียนกับเขาไง ถึงสิเรื่องเขาเป็น20 ปี มีร้านมีหยังฝรั่งเขาลงทุนให้ไง มาตายนี่ อันตายอยู่เมืองไทยนี่ อันพวกญาติพี่น้องลูกเขยลูกสะใภ้เมียเก่าเขามาเอาสมบัติไปเมื่อได้อยู่เมืองไทยสิบอกให้ บัดนี้เขาไปฟ้องร้องเขาบ่ได้เลยเพราะเขามาเป็นเมียเขาอ่ะ คนที่มีสิทธิ์ได้คือเมียเขาเด้ ยังผู้ใดอยู่เมืองไทยคือกัน คันผัวลงทุนผัวลงแรงให้เป็นชื่อของเฮา ชื่อของเฮามันก็เป็นของเฮาไง อีหลีตัวคันเป็นชื่อของเฮาแล้วก็เป็นชื่อของเขาหรือเป็นชื่อบริษัทนี่จ้ะ ส่วนมากฝรั่งเป็นซื้อที่ซื้อหยังซื้อบ้านนี่จ้ะ มันซื้อที่ซื้อที่บ่ได้น้ำซื้อได้แต่บ้านมันสิเข้าบริษัทเด้เข้าบริษัทเป็นเฮาโอ้เป็นเมียฝรั่งฉันอยู่ได้บ้านหรูผัวตาย ญาติพี่น้องเขามาเป็นเมิดเสียเย็นพูดเด้อ ไปศึกษาให้มันดีๆหรือบ่เสียข่อย อีหลีเด้บ่ได้เว้าเล่นในเรื่องจริงเด้อสิบอกให้ มันว่า ผัวฉันมาอยู่ไทยซื้อบ้านเป็นอพาร์ตเมนต์สวยๆหรูๆซื้อบ้านอย่างกับวัง ที่ไหนได้เขาซื้ออยู่ใน อันบริษัท ถ้าเขาเป็นอย่างไปหุ่น ลูกเมียอยู่ทั้งต่างประเทศได้หมดเจ้าของอยู่เมืองไทยบ่ได้ เชื่อโลด เรื่องจริงเนี่ยบ่ได้ตัวนี่มันสืบมาเด้อบ่เชื่อ เอาไปศึกษานะ ผู้ใดเป็นเมียฝรั่งเนี่ยนิ่งนอนใจ คันบ่อยากให้เจ้าของลำบากมันเถอะคันอยากให้เจ้าของกลับไปลำบากคือเก่าก็ นิ่งนอนใจโลด อยู่แบบอยู่ไปวันๆมา แล้วก็คันผัวตายมากสิหูซึกเลยบัดนี้ อีตัว ท้องเราไส้มันเนาะ เห็นมาหลายร้านแล้วดิอยู่เมืองไทยอ่ะ ทำงานนี่ เป็นเมียฝรั่งเป็นบอส เจ้าของร้านนวดเจ้าของร้านบาร์เจ้าของร้านอาหาร แต่งตัวซะสวยหรูเท่ บัดนี้บ่เอะใจ ว่าซื้อร้านซื้ออย่างนี้เป็นของผัวหรือซื้อที่ในบริษัทหรือเปล่า บ่สอบถามให้มันดีคันสิสอบถามก็ย่านผัวด่า บ่เรียนรู้บ่ศึกษา บัดนี้พอผัวตายไป เฮ็ดหยังบ่ได้เด้บัดนี้ เดี๋ยวนี้เฮ็ดหยังบ่ได้ คันสิเฮ็ดได้ก็คือเฮาเฮ็ดแต่เนิ่นๆตอนที่มันยังบ่ทันตาย คันเฮาบ่อยาก ลำบากตอนเฮาเฒ่ากันเถอะ อีตัว เงินยาสมพูนี่ผัวเฮ็ดพินัยกรรมให้ สิมาบอกว่ายายผู้ปากเปล่าไปเลยให้ขอเบิ่งพินัยกรรม ที่จริงเป็นสิทธิส่วนตัวเขาสิให้เฮาเบิ่งหรือบ่ให้เฮาเบิ่งแบบว่ามันก็เสียมารยาทเฮาขอเบิ่งแต่ว่ายายผู้บ่สนเรื่องมารยาทกับผัวนี่ ขอเบิ่งมันโลด เขาไม่ฮักเฮามันให้เฮาเบิ่ง พ่อใหญ่นี่ให้เบิ่งหมด อธิบายอันนี้อันนี้อันนี้นี่นี่ อันนั้นทนายอยู่บ่หันเด้อทนายอยู่บ่หันขับรถพาเมียไปเบิ่ง เอกสารอยู่นี่อยู่นี่เด้อบอกลูกบอกเมียเบิด เป็นงั้น บัดนี้น้องตังไทยเป็นคนอันนั้น เพราะน้องไทยแบบว่าเก่งภาษาอังกฤษไง มันเรียนจบสูงเนาะเก่งภาษาอังกฤษน้องไทยแบบถ้าพ่อใหญ่แบบว่าเจ็บไข้ได้ป่วยสิบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวแบบว่าเป็นคล้ายๆว่าเบอร์ก็จังผู้เฒ่าบ้านเฮาจำหยังบ่ได้สิน้องไทยเป็นคนดูแลเงินหมดเลยเด้ เป็นบ่เก่งบ่ น้องไทยเป็นคนดูแลการเงิน เพราะยายชมพู่ก็บ่ค่อยเก่งเงิน ภาษาอังกฤษปานใดไง แต่ว่าพออ่านออกเขียนได้เป็นธรรมดาไงก็สิแบบว่าเป็นภาษาแบบกฎหมายสิเฮาบ่ฮู้เรื่องเลยตอนแรกพ่อใหญ่สิเอาชื่อยายชมพู่ว่าคันผัวแบบว่าเฒ่ามาแล้วจำความบ่ได้หลงๆลืมๆสิให้ยายชมพู่ดูแลการเงินสิมันก็บ่ได้เนาะเพราะหยังวะเพราะเฮาบ่เก่งอันภาษาธุรกิจแม่แบบกระดาษเขียนอีหยังบ่การเงินการหยังบ่ฮู้มันแบบว่าเป็นธุรกิจเนาะเฮาก็บ่ฮู้เฮาอ่านบ่เข้าใจดอก อันนี้เว้าเรื่องจริงเด้นี่แบบว่าบอกภาษาอังกฤษได้เขียนได้อ่านออกแต่ว่าคันที่เป็นเรื่องแบบว่าซีเรียสเข้าไปลึกๆสิเฮาก็บ่เข้าใจเข้าใจเนาะ บัดนี้พ่อใหญ่ก็เลยว่าเอาชื่อน้องแตงไทยเอาชื่อน้องไทยหมดเลยค่ะพ่อใหญ่อันจำความบ่ได้ค่ะพ่อใหญ่หลงๆลืมๆนี่น้องไทยดูแลการเงินหมด สิบอกให้เป็นสั้นเด้น้องไทยเก่งไง น้องไทยเก่งมากเลย เดี๋ยวนี้เพิ่นได้อีกงานนึงแล้ว เพิ่นได้อีกงานนึงแล้วเพิ่นเป็นอัน ผู้จัดการ3สาขาพุ่นน่ะร้านซูชิอ่ะ แล้วเพิ่นไปได้อีกงานนึงนั่งอยู่ในออฟฟิศ บ่เป็นผู้จัดการในงานนี่ นั่งอยู่ในออฟฟิศเป็นแบบว่า เป็นลูกน้องเพิ่นน่ะ มันสบายไงเป็นลูกน้องเพิ่นน่ะแต่ว่าอยู่ในออฟฟิศไง แต่ว่ายังร้านเนี้ยยังร้านซูชินี่ อยู่ในออฟฟิศแต่ก็ได้ออกมาข้างนอกมาคุมเด็กหน่อย บ่ แต่ว่า งานอันใหม่นี่ แต่อยู่ในออฟฟิศเลยเฮ็ดบัญชีเฮ็ดหยังเลย สบายเงินดีไงอยู่ต่างประเทศนี่สิบอกให้ บ่มีตกอับ อยู่ต่างประเทศบ่มีจน ถึงจนรัฐบาลก็ซอยเหลือ บ่มีอด ต่างประเทศบ่ต้องห่วง ตอนนี้เขาทำเป็นคนของเขาเขาเป็นคนออสเตรเลียแบบนี้สบายไปหน่อยสบายมากเลย สบาย สบายเลยต้องขอบคุณผัวที่ผัวแบบว่าดูแล take care เขาไง สิแบบว่า พึ่งวาสนาอย่างเดียวก็บ่ได้เลยต้องพึ่งแบบว่า ผัวนั้น พึ่งความดีความอย่างของเขาเนาะเขาเฮ็ดดีคิดดีเขาก็ได้ดีเด้ที่บอกให้ แล้วจะไปอิจฉาไป เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ยายชมพู่บ่เคยอิจฉาไปเด้ อีหลีเด้ อิจฉาคนมาเป็น อีหลีก่อน คันสั่งนี่สั่งเลยบ่อิจฉาสั่งเลยบ่อยากฮู้จัก แต่ว่าบ่อิจฉา อิจฉาบ่เป็น มันจะเกิดแล้วบ่เคยอิจฉาไปเลย สมัยก่อนนี่ตอนทุกข์ยากปากเปียกนี่ เห็นคนบ้านหลังใหญ่ยกมือมาโลด สะออนหลาย สาธุให้ได้บ้านหลังนี้ยังสิเด้อบ่เอาชาติหน้าเราเอาชาตินี้ละ บ่อิจฉาไผเฮายกมือไหว้เอาโลดเฮาอยากได้ เฮาอยากได้หยังอันสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเฮาก็เว้าแต่เรื่องดีๆ อธิษฐานเอา น้องเอ้ย เรื่อยๆจะมันแต่ง มีอย่างเดียวที่อธิษฐานบ่ได้มีอย่างเดียวน่ะ รัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง อธิษฐานว่าโอ้อยากถึงรางวัลที่หนึ่งเด้ ลอตเตอรี่ จงกับผัวผัวว่าโอ๊ยเฒ่าเอ้ย เจ้ามีข่อยนี่เจ้าคักก็ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อสนอก พ่อใหญ่ว่า ข่อยละงิด ย่องเจ้าของก็เป็นเด้อพ่อใหญ่อย่าว่าแต่เมียย่องเจ้าของเด้อ สิบอกให้ อันนี้ความจริงมาว่าทั้งหมด ฟังแล้วก็จำไว้ เอาไปคิดเด้อเมียฝรั่งบางคนอัน ที่มาอยู่กับผัว จดทะเบียนสมรสบ่แม่นว่าโอ๊ย ฉันมีทะเบียนสมรสแล้ว นอนกอดทะเบียนสมรส แล้วบัดนี้บ่กระตือรือร้นดีใจว่ามีทะเบียนสมรสบ่แม่นเลยทะเบียนสมรสมันซอยหยังบ่ได้ดอกสิบอกให้ ซอยได้อยู่อ่ะ บ่กี่อย่าง ทะเบียนสมรสนี่ซอยได้อยู่อ่ะ ถ้าผัวไม่สู้เนี่ย กัน ถ้าผัวไม่สู้เนี่ยซอยได้อยู่เขาฟ้องร้องมันก็ได้ ฟ้องร้องเขาฟ้องร้องมันได้แต่ว่าเรื่องสมบัติเรื่องพินัยกรรมเนี่ย ทะเบียนสมรสซอยบ่ได้เพราะหยังบ่เพราะถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดอัน สร้างมากับเขาเขาบ่ได้เด้อ ทางที่ดีบอกให้ผัวเฮ็ดพินัยกรรมมาให้ ดีที่สุดปลอดภัยกว่า สบายใจทั้งเฮาทั้งเพิ่น แซ่บ กินคนเดียวนี่ ต้องใช้กับไปเฮ็ดงาน ไม่ได้เลยสมัยแต่คุณพ่อใหญ่อยู่ในห้องทำงาน เล่นเกมจอกหุ้น หุ้นกับนี่หรอกหุ้นก็ตกต่ำหมดละ สามมันถอกว่าขาย ว่างั้น เดือนนี้อาทิตย์ที่แล้วก็พากันได้ดีเวเดนหลายอยู่ ดีเวเดนกับเงินปันผลไงเงินปันผลนั่นบ่เซ็งหุ้นไง ก็โอเคอยู่ไงพี่น้อง เลือดจะมันแตกนี่ ที่ว่ามาเข้าใจบ่เนี่ย แซ่บแห้ง ทั้งกินทั้งบอกทั้งจ่มคือว่าเอาเรื่องจริงเลยเนาะ เห็นว่าหน้าซื่อๆเซื่อๆสิกับฉลาดอยู่ได้ที่บอก ย่องเจ้าของอีกก็ ย่องของตัวเนาะมันย่องเจ้าของไปย่องคนอื่นนู่นไหม